ในเหตุการณ์ที่น่าทึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วอาณาจักรของมีมคอยในวันนี้ โดยโทเค็นชิบะอินุซึ่งเป็นเหรียญมีมที่โดดเด่นบนเครือข่ายของ Ethereum ที่ได้จัดการแสดงราคาที่พุ่งสูงขึ้นเกือบ 10% ซึ่งได้กลับมาดึงดูดความสนใจของผู้ที่ชื่นชอบลงทุนในตลาดคริปโตทั่วโลก โดยการชุมนุมอันน่ามหัศจรรย์นี้ได้เกิดขึ้นจากการมองโลกในแง่ดีของตลาด ซึ่งสอดคล้องกับการแกว่งตัวของชิบะที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ตามข้อมูลเชิงลึกที่เปิดเผยโดยทางเว็บไซต์ Shibburn ซึ่งเป็นเครื่องมือติดตามการเผาไหม้ของเหรียญ meme coin จากเหตุการณ์การพุ่งขึ้นกว่า 200%ในช่วง 30 วันที่ผ่านมาได้สร้างภูมิทัศน์ที่เป็นบวกสำหรับโทเค็นชิบะอินุในตลาดคริปโตที่กว้างขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ด้วยการลงทุนด้านการพัฒนาครั้งล่าสุดที่มีน้ำหนักมากขึ้นต่อสกุลเงินดิจิตอลมีมที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกคริปโต และยังคงดูแลจัดการระลอกคลื่นในทะเลคริปโตอันกว้างใหญ่ จากข้อมูลที่เปิดเผยโดยทางเว็บไซต์ Shibburn การเผาไหม้ชิบะอินุได้พุ่งสูงขึ้นกว่า 2665.33% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยการทำลายเหรียญมีมนี้ได้มีตัวเลขบ่งบอกสูงถึง 186.49 ล้านเหรียญ การมองโลกในแง่ดีของตลาดอันยิ่งใหญ่ที่กระตุ้นให้เกิดมีมโทเค็นในขณะที่ชุมชนชิบะคริปโตยังคงแสดงความพยายามที่น่าทึ่งในการเพิ่ม tokenomics ในขณะเดียวกันอุปทานของ meme coin ยังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากกิจกรรมที่ลุกไหม้เหล่านี้กฎแห่งอุปสงค์และอุปทาน จึงกระตุ้นให้เกิดพายุเฮอริเคนแห่งความคิดเชิงบวกต่อโทเค็นชิบะอินุในขณะเดียวกันการโอนเงินจำนวนมหาศาลของชุมชน meme coin ไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วดูเหมือนจะมีส่วนรับผิดชอบหลักต่อการเพิ่มขึ้นของอัตราการเผาไหม้ที่บันทึกไว้ในวันนี้ ข้อมูลเชิงลึกที่เปิดเผยโดยทาง Shibburn ยังเน้นย้ำถึงธุรกรรมขนาดใหญ่ 2 รายการโดยชุมชนชิบะคริปโตไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว ซึ่งช่วยให้เกิดการลุกลามขึ้น การทำธุรกรรมครั้งแรกมีการโอนเหรียญโทเค็นชิบะจำนวนกว่า 167.58 ล้านเหรียญไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว ในขณะที่อีกหนึ่งรายการได้แสดงให้เห็นถึงการโอน 16.68 ล้านชิบะ โดยเหตุการณ์นี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของชุมชนในการยกระดับ tokenomics และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 280 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาชิบะอินุนั้นมีการซื้อขายกันติดลบลงไป 5%โดยล่าสุดสัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ในช่วงกราฟ Time Frame 1 สัปดาห์นั้นยังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD นั้นยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line โดยล่าสุดตอนนี้สัญญาณ Histogram ยังคงเตือนถึงสิ่งที่สำคัญอย่างการซื้อขายที่ลดลงต่ำกว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ โดยเรายังคงมองว่าหากเหรียญร่วงลงมานั้น จุดแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคา 236 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัว ต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นจุดแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคา 377 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ